ครับบ่าวสน บ่าวสนลำเพลิน Official รายงานตัวอยู่ที่บขสใหม่ จังหวัดระยองครับผม บรรยากาศนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สถานที่การแสดง ตอนนี้อยู่กับพ่อพญาอาทิตย์นะครับผม
นอนเพิ่งตื่นครับครับ
หน้ามุยตุ้ยเลยนะครับผมเพิ่งตื่นนอนกันครับ นี่ครับผม สถานที่เล่นอยู่นู่นนะครับ ตรงตึกสีฟ้าๆนู่นมองเห็นไกลๆนี่ครับ ตอนนี้เรามาจอดอยู่ตรงที่พักรถก่อนนะครับผม รอทีมงานผู้จัดมาชี้สถานที่นะครับผม ครับผม พื้นที่กว้างขวางอยู่นะครับ ผมมาเลยครับวันนี้ เอฟ ซี สาวน้อยทุกท่านนะครับ ผมวันนี้มาเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่นะครับผม กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ผมวันนี้ครับ แสดงอยู่ที่ ข้างบขส ใหม่ระยองนะครับ ผม นะครับ พื้นที่กว้างขวางนะครับ ผมนี่ครับ นี่ครับผม พื้นที่กว้างขวางครับผม ปล่อยให้เด็กๆนอนอยู่ในรถตู้ก่อนครับเดี๋ยวจะพา น้องๆไปอาบน้ำ นี่ครับ มันจะสั่นนิดนึงนะครับ ผมไม่มีไม้กันสั่นนะครับผม ภาพไม่ชัดเจนก็ขออภัยขอโทษอย่างแรงเลยนะครับผม นี่ครับ สถานที่ครับผม กว้างขวางนะครับผม เป็น ดินลูกรังเลยนะครับผม มาครับ ครับ ครับ กว้างขวางมากนะครับผม รถทีมงานก็เริ่มทยอยมาทยอยมานะครับ นู่นนะฮะ
ตรงแถวนี้มีไปรษณีย์ไหม
ไม่รู้แม่ น่าจะมีมั่งเนี่ย ตรงในตลาดนี่แหละ
ในตลาด
เนี่ยในในตึกเนี่ยมุมตึกเนี่ย ทำไมอะ
จะไปวัดเทิน
ลงของหนึ่งเขาก่อนเนาะว่าเขาสิได้ที
นู่นเนี่ยเล่นอยู่นู่นเนี่ย
ฮะ
เล่นบนนู่นเนี่ย
เล่นบนโน่นเลย
เออเดินนี่
จ้า พี่แถวนี้มีไปรษณีย์ไหม ตรงไหน
วัดเทิร์นไปเอาเงิน
เดี๋ยวเงิน
เงินส่งมาจากเมืองนอก นี่นะครับผม โอ้ยนอนครับถึงครับ โอ้
ส่วนข้าว
เอาแล้วครับกินแล้วครับ ข้าวกล่องสามสิบบาท เสีย
อ่ะน้องน้องแอดมินนอนไหนอ่ะ
นอนอยู่ในรถ
ของ เอ็นหรือเปล่า
หึ อย่างนะ
บอกเป็นเอ็นลาบได้ไหม
ได้นอนขวางยาวตาม
อืม
ช่องละคนละคน
ไม่มีบอกขึ้นมานอนหน้ารถ
ฮะ
บอกขึ้นมานอนหน้ารถก็ได้
จริงเปล่านี่อัดอัดคลิปอยู่นะ
พัดลมก็มีเย้งนี่ กลัวอะไรผมเคยกลัวอะไรที่ไหนอ่ะ
เอ้ย
ฮะ
นั่นเราเห่าแล้ววะ
เออ
เกมแล้วยังเกมไว้ยัง
กลัว
เออเพิ่งครึ่งมาเจอกันตอนใหญ่ใช่ไหม เออ
ไม่ใช่เราผมไม่เคยมีประวัติไง
เหรอ
ใช่
เออ
ผมไม่เคยมีประวัติใครจะพูดไงเขา
เขาไม่เชื่อ
เชื่อ
เหรอไปถึงแล้วหูยานทุกทีเลย
ไม่เพราะว่า ผมไม่เคยขาดตกบกพร่องเรื่องทางบ้าน
เบา เอ้ยนี่ถุงอะไรเจ๊กุ้ง ถั่วเด้อ
มือช่วง
โอ้
ครับ
จอดซื้อตลาดดิ
ใช่ตลาด
อืม
ข้างล่างเนี่ย
กินแล้วนี่ข้าวกล่องตรงนี้
วันนี้อึ่งเมื่อคืนฝนตก
เหรอ
อืม
อึงมอชิดดิ
เอออึ่งมาคิด
บ้า และอึงหลังห้องน้ำป่ะ
อืมเนี่ยอึ่งมาไม่อร่อย
สวัสดีค่ะ โอ้นี่คือสาวสวยที่สุดใน ในสาวน้อยนะครับผม มีนางอยู่คนเดียวที่สวยมากเลิศ
ฝนตกก็เพราะหนูนี่แหละ
ฮะแล้วก็แก่ที่สุดนะ
ฝนตกก็เพราะหนู
สวยที่สุดแล้วก็แก่ที่สุดนะ
แก่ที่สุดเลยครับ
กินตีนอึ่งนั่นน่ะ
เฮ้ย
ถ้ากินปากอึ่งนี่ขนาดไหน หรือว่ากินสะเดาจ้ะ
นี่ นี่นี่แม่โดมแม่โดม ไอตอนนี้ไอตอนนี้ปากดีอยู่หรอก อยู่อยู่เราปากดี พอไปถึงเงียบกิ๊บไปถึงบ้านนะไปถึงบ้านแพงเงียบกิ๊บ
กินกำลังกินสะเดา
ใช่ไปถึงบ้านแพงนี่เงียบกิ๊บ ใช่ไหม
นี่เลยนอน
นี่เนี่ยเมียพูดคำเดียวเลยไอ้นี่จะพูดถ้าคำอาปากก็เมียพูดปุ๊บ อืม
เคยเหรอ
ฮะ
พี่เคยเห็นใช่ไหม
เคย
ฮึ
นางไม่พูดอะไรหรอกแต่เราพูดไปเองกันนี่แหละ
เมียผมไม่พูดแล้ว
ก็ก็นี่ไง
เออ
พี่เคยเห็นเหรอ
เห็นวันนั้นอยู่
เพราะว่าถ้าที่ใช้นิวเห็นคือเมียพูดได้คำเดียว
อืม
ถ้าไม่ฟังเลยไม่พูดเลย
<laughs>
เมียผมไม่เมียผมไม่พูดเลย
อืมตบเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ตบไม่ลงมือไม่พูดเลย
ไม่พูดเลย ไม่พูดเลย
ไม่ต้องถามหา
เราต้องเราต้องเอามีดไปง้างปาก
เอาเอางานมันรู้เอารู้เปล่าอะไรง้างปากพูดเร็วที่สุด
จริง ไม่เงินก็ไม่ออก
นั่นแหละเอาเงินง้างปากปุ๊บเงียบกิ๊บ
อืม
ไม่ออก
ไม่ออกไม่ออกสักบาทเลยใช่ไหม
ไม่ออก
ถ้าถ้าเข้ากระเป๋าแล้วใช่ป่ะ
ยากคนคนนี้
เดี๋ยวผมไม่พูดเดี๋ยวผมเป็นคน
เงียบ
แล้วไปก็ไปเลย แต่ให้มาด่าแบบไม่ด่า
ซักผ้ายี่สิบชั่วโมง
นี่ไงนี่ซักผ้าอยู่ตรงนี้ตรงตึกสีฟ้า ตรงตึกสีฟ้า
เนี่ยเนี่ยตรงสูงนี่ใช่ไหม
โอ้โหพัดลมตรงนี้ครับ แหมผัวมาปุ๊บรีบเดินตามเลย ไปเบิกเงินผัวซื้อแอลกอฮอล์
คิดว่าน่าสิมีร้านขาย
มีนี่อยู่ตรงนี้ร้านร้านข้าวกล่อง
ร้านขายลาบก้อยซอยแซ่สิมี
มีร้านตัดผมอยู่ตรงหัวมุมนี่จะไปตัดผมอยู่
อืม
เออโอ้ยร้านแต่ผม
โอ้ยคนหล่อไหม
พระเอกน้อย
ฮะครับ ไปหาเอาเมียวะ
แม่ว่าเอาพระเอก
โอ้ยพระเอกน้อย
เอาเมียวะ
โมแมน พระเอกหนูขวัญใจสาวไฮโซบ่เอาเว้ย
เสียงกังวาน ติบ่
เออก็
ขวัญใจสาวไฮโซบ่เอาไหม
ไม่ไม่ไม่รู้เปล่าอะไรชอบมากกระเทยกระเทยรุ่นแม่
โอ้
อุ้ยสาวไฮโซนะมันรุ่นไหนอะสาวไฮโซเป็นคนมีตังค์นะไฮโซน่ะ
<laughs> เอาแล้วไปทำ คลิปช่องตอนนี้คนติดตามเยอะเลยดิ
คนติดตามตอนนี้ประมาณสี่พัน
เห็นไหมคนหล่อเยอะ
อืม เออ
อย่างเรานี่ไม่ค่อยมีคนติดตามหรอก
โอ้ย
รอแค่ชั่วโมง ครบเฉยๆ
เอาทำทำทุกวันทุกวัน
ตอนนี้ก็ประมาณเกือบจะสองพันชั่วโมง
เออเหรอ
เออหา
ขวัญใจสาวไฮโซนี่มัน
ไม่ขวัญใจกระเทยกระเทยกระเทยเถ่า
สาวไฮโซนี่มีแต่คนมีตังค์เนี่ย
สาวไฮโซผมก็ยืนหันหัวผู้เดียวเลย
จากคำว่าสาวไฮโซ
สวัสดีพี่
ถึงแต่เช้าแท้
ก็มาเรื่อยๆพี่อาบน้ำอาบท่าเดี๋ยวจะพาเด็กๆไปอาบน้ำอยู่
เราไม่ได้ไปนั่นผมไม่ได้ไปรายการบอก
ถ้าเป็นรายการแบบนั้นไม่ได้ไป
ผมเนี่ยหยุดเนี่ยรถจอดรวมกันอยู่เนี่ย โอ้วันนี้งานพี่กำนันเหรอ เอามาชี้จุดให้หน่อยคราวนี้ใกล้
ห้องน้ำมันไม่มีเลยอ่ะ
ครับครับ
ถามเลยห้องน้ำไม่มีเลยกำนัน
ครับผม
ครับผมคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับฝากกดติดตามบ่าวสน ลำเพลิน Official ด้วยนะครับ